สวัสดีครับปืนใหญ่
ครับ
มั่นใจไหมหมดยกห้าน้องชาย
ก็มั่นใจครับ
ได้ลูกไหนครับเราว่าเราได้
อะไรนะครับ
มั่นใจลูกไหนอาวุธเราครับผมว่าน่าจะชนะ
ก็ ก็เดินตีได้ได้ทั้งแตกได้ทั้งไหลเนี่ยครับ
อ่า อ๋อแต่ตั้งแต่ก็ยังเปิดเกมเข้าหา
ครับ
เอ๊ะ
ถ้าเป็นมวยคนอื่นแตกก็ประมาณยี่สิบหนึ่ง
เป็นไงคู่ชกเรามาวันนี้
ก็แข็งแรงครับ
ในมุมมองของเรา เราได้เปรียบหรือมั่นใจยกไหน
ก็ยกสามนี่ก็มั่นใจแล้วครับ
อืมลูกไหนที่เราคิดว่าเราทำได้ครับ
ครับ เอ่อลูกจับในนะครับ แล้วก็ได้ฟันศอก
อืม แล้วเขาแผลแตกใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
ครบห้ายก ตอนนั้นก่อนกรรมการชูมือนี่เราในใจคิดว่าอย่างไร
ก็ลุ้นอยู่ครับ ก็ ก็ยังยังมาแล้วหน่อยก็ แต่ก็ไม่ <laughs> ก็เสมอก็ดีแล้วครับ
อืม คิดว่าต้องเป็นผู้ชนะแน่นอน
ครับ
ถ้าเจอกันใหม่ โอเคไหม
ก็โอเคครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็พิกัดเดิมนี่แหละครับ
พิกัดเดิมเลย
ครับ
อาชีพเท่าไหร่น้องชายวันนี้
ก็รู้แค่ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นห้าหมื่นบาทเสียเวลาได้มากเลยนะ
ครับ
ล้านหนึ่งยังไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่าปึ๊บ
อยากขอบคุณกันบ้าง
ก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายครับ เสี่ยวุฒิพรบุญแล้วก็พี่พี่เทรนเนอร์ครับ พี่น้องพรบุญทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ
ปืนใหญ่มาภาคนี้ลังสิตไม่แพ้เลยไม่กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็
สี่ห้านะ
ห้าไฟต์แล้วมั้งครับประมาณ
อืมชนะสี่เสมอหนึ่งอะนะ
ครับ
แล้วเป้าหมายในปีนี้ของเราอ่ะน้องชาย
ก็ผมก็คาดหวังว่าทำแต่ละไฟต์ให้ดีที่สุดก่อน
อืมไฟต์ต่อไฟต์
อืมอ่ะสุดท้ายบอก
ครับ
FC แฟนคลับที่ติดตามเราหน่อย
ก็ ฝากขอโทษทุกคนที่ตามเชียร์ครับ วันนี้ทำได้แค่เสมอครับ
โอเคนะครับผมไปอะไรคือ
ทำดีที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ
ว่าเจ้าปืนใหญ่พอ